สวัสดีค่ะแอล Sulita นะคะ วันนี้ในช่วงมากับแอลค่ะ เดี๋ยวแอลจะพาทุกคนนะคะ ไป <laughs> ผ่าตัด <laughs> แต่ว่าอาจจะไม่ได้เอากล้องเข้าห้องผ่าตัดนะคะ
Okay.
จากคลิปที่แล้วที่ทุกคนดูอ่ะ คุณหมอนะคะ เจอนิ่วในถุงน้ำดีของน้องแอลนะคะ แล้วก็คือมันค่อนข้างจะเยอะหลายก้อนอยู่ แล้วทีนี้มันกลิ้งไปกลิ้งมาด้วยนะคะ เลยได้ลองไปปรึกษากับคุณหมอเฉพาะทางอีกทีหนึ่งแล้วนะคะ คุณหมอเขาแนะนำว่า ให้น้องแอลค่ะ ต้องผ่าตัดนะคะ เพราะว่ามันไม่มีวิธีอื่น ฉะนั้นก็เลยจะต้องไปผ่าตัดค่ะ แต่ว่าเดี๋ยวแอลจะมาบอกเพื่อนๆนะคะ ถึงวิธีการแบบดูแลตัวเองด้วยและการถือว่าเป็นการแชร์ประสบการณ์ของแอลเลยแล้วกันนะคะ ตอนนี้นะคะหลังจากที่เรา พอมีเวลานะคะ ไปทำงานตอนเช้าเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ตอนนี้แอลจะต้องไปทำผมนะคะ ก่อนที่จะไปเอา น้องนิ่วค่ะ ออกจากถุงน้ำดี ไปแล้วค่ะ ตอนนี้เราทำผมเสร็จแล้วนะคะ เบาสบายหัวมากเลย ตอนนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปโรงพยาบาลกันค่ะ มาถึงโรงพยาบาลเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้เนี่ยโรงพยาบาลนะคะ เขาค่อนข้างที่จะ มีมาตรการที่ชัดเจนในเรื่องของการถามชื่อคนไข้นะคะ นามสกุลนะคะ ทุกๆขั้นตอนเลย แล้วก็มาถามว่าแพ้ยาอะไร แพ้อะไรบ้างนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะมีนักโภชนาการนะคะ มาถามเราว่าเราทานอาหารแบบไหนได้บ้าง ไม่ได้บ้างนะคะ ขั้นตอนแรกของการเตรียมตัวก่อนเข้าห้องผ่าตัดนะคะ คุณหมอจะให้งดน้ำงดอาหารนะคะ ห้ามทานอะไรเป็นระยะเวลา 8 ชั่วโมง เสร็จแล้วพอมาถึงนางพยาบาลยังเอาป้ายงดอาหารงดน้ำมาตั้งบอกน้องแอลอีก น้องแอลอดมาตั้งหลายชั่วโมงแล้วคุณหิว คุณหิว แต่ว่าก็ต้องอด <laughs> แต่ตอนนี้เอาง่วงมากค่ะ เดี๋ยวแอลขอไปพักผ่อนก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวมาดูกันว่าหลังผ่าตัดจะมีแรงพูดไหมค่ะ
ออกจากห้องผ่าตัดสักพักหนึ่งค่ะ ตอนแรกไม่ได้จะถ่ายค่ะ ตอนนี้เขียนคอนเทนต์อยู่ ทีมงานบ่นว่า คนบ้าอะไรออกจากห้องผ่าตัดมานั่งเขียนคอนเทนต์ มันต้องโพสต์วันนี้
Okay.
น้องแอลตั้งใจเขียนเพื่อทุกคนนะคะ ฉะนั้นขอบคุณทุกคนที่เข้ามากดไลค์มาอ่านนะ พอมันเข้าไปในโซนของการผ่าตัดอะพอเข้าไปปุ๊บเนี่ยเขาก็จะเช็ควัดอุณหภูมิทุกอย่างนะคะ แล้วก็วัดความดัน มีที่มาแปะตามตัวน้องแอลเป็นวัดหัวใจ แล้วก็แปะที่หัวน้องแอลไม่รู้มีรอยป่ะนะคะ เขาจะวัดเป็น คลื่นแม่เหล็ก คลื่นไฟฟ้าของสมอง คือเหมือนกับว่ามันต้องสัมพันธ์กับหัวใจนะคะ ซึ่งละเอียดมาก ถามว่ากลัวไหมก็ใจหนึ่งก็หวั่นๆนะ แต่ใจหนึ่งก็คือรู้สึกว่า ไปบริจาคร่างกายมาแล้ว ถ้าสมมุติเป็นอะไรเราได้ ประโยชน์ในชาตินี้ <laughs> คิดไกลไปไม่รู้นะคะ แล้วก็พอเอาคิดว่ามันจะเจ็บกว่านี้ พอพี่ชายเอาอะเจ็บมาก ต้องบอกทุกคนว่าถ้าเกิดเราเจอแบบอย่างน้องแอลเขาเจอมันยังไม่อักเสบนะคะ ร่างกายเราอะมันยังมีความแข็งแรง ฉะนั้นพอผ่าตัดมามันไม่ เอาว่ามันไม่ได้รู้สึกเจ็บมากเอาจริงตอนนี้ ที่รู้สึกอะไม่รู้ว่าหิวหรือว่า เขาหาเส้นไม่เจอ เอาได้ความรู้ใหม่ทุกคนก็คือพอเราอดข้าวอดน้ำอย่างเงี้ยค่ะ เส้นอะมันจะหายากนะคะ เรื่องด้วยความแบบร่างกายมันน่าจะ โปรเทคหรือว่าใดๆข้างในอย่างเงี้ยค่ะ ตอนนี้เดี๋ยวแอลจะไปเขียนคอนเทนต์ต่อก่อนแอลต้องให้คอนเทนต์นี้ ออกมาในวันนี้ค่ะ เดี๋ยวไม่มีเวลานะคะ เพราะเดี๋ยวต้องไปพักผ่อนจริงๆแล้วค่ะ เดี๋ยวเรามาอัปเดตกันว่าวันต่อๆไปนะคะ จะเป็นยังไงเนาะ
ผ่าตัดผ่านมา1วันนะคะ ตอนนี้ลุกไปเข้าห้องน้ำเองได้แล้ว ลุกไปแล้ว2รอบ ยังเจ็บอยู่ค่ะ เหมือนมันมีกรดในกระเพาะ เอ้ย ในช่องท้องมีลมนะคะ มันตีค่ะ แต่ว่าตอนนี้ยังกินที่เป็นแบบ เคี้ยวๆไม่ได้ อันนี้จะเป็น ซุปนะคะ แต่ว่าเป็นซุปข้าวกล้องค่ะ แล้วก็อันนี้น้องแอลกินมังเนาะ ซุปผักใสค่ะ นี่ ก็คือทุกอย่างยังเป็นน้ำอยู่ค่ะ อร่อยด้วย วันนี้วันที่ 3ใช่ไหมอะ ผ่าตัดวันแรก เมื่อวานอะพักฟื้นวันที่1วันนี้พักฟื้นวันที่2ทานข้าวต้มได้แล้วค่ะ ไอ้นี่เป็นโจ๊ก หมอให้ขิงมาด้วยแล้วก็ไข่ลวกผลไม้ก็น้ำส้มค่ะ กินได้มากขึ้น ขยับได้มากขึ้นแล้วครับ วันนี้วันที่ 4 ค่ะ ถ้าเรานับจากแบบวันผ่าตัด วันที่มาวันแรกวันผ่าตัด พักฟื้น1วัน วันที่ 3 เมื่อวานนี้ต้องออกได้แล้ว แต่มีอาการนิดหน่อย เลยอยู่ต่อก่อนนะคะ อาจจะพูดดูเหนื่อยๆ ยังพูดปกติไม่ค่อยได้ ดีขึ้นเยอะ เดินเองได้ เข้าห้องน้ำเองได้ ถ่ายแล้ว แล้วก็กินอาหารได้ทุกอย่างแล้วค่ะ แผลผ่าตัดจะมี 4 จุดนะคะ โดยการส่องกล้องก็จะมีตรง จุดตรงถุงน้ำดีนะคะ ตรงสะดือ แล้วก็อีก 2 จุดตรงนี้ ก็คุณหมอบอกว่าเวลาเราลุกนะคะ ช่วงแรกที่เป็นเนี่ย ให้นอนตะแคงแล้วก็ใช้ข้อศอกดัน อย่าเพิ่งใช้กล้ามเนื้อท้อง เพราะว่ามันจะทำให้เกร็ง แล้วก็เจ็บแผลค่ะ เหมือนได้ปฏิบัติธรรมเลยค่ะ คุยกับตัวเองทุกอย่าง ตอนเดินก็ต้องเดิน แล้วก็มีสมาธิว่าซ้าย ขวา ซ้าย ขวา ตอนนั่งในห้องน้ำก็ต้อง ปัสสาวะอยู่นะ อุจจาระอยู่นะ เพื่อไม่ให้มันไปเกร็งค่ะ
Okay.
เพราะว่าวันที่2หลังจากวันผ่าตัดอะแอลลองเข้าห้องน้ำเอง และแอลเผลอครั้งที่2แอลแบบ ทำตัวปกติแค่ทำเบาๆ บีบขึ้นมาแบบเจ็บมากค่ะ ก็เลยต้องมีสติแล้วก็มี สมาธินิดนึงค่ะ สำหรับใครที่ตอนนี้ กำลังคิดจะผ่าตัดนะคะ ก็แนะนำก็ได้ถ้าเกิดว่าไม่แน่ใจ ลองถามคุณหมอ สัก 2-3 ที่ก็ได้นะคะ แล้วก็ตัดสินใจนะคะ ที่ที่เราสบายใจที่สุด ตัดสินใจเร็วมีประโยชน์กับตัวเองมากที่สุดนะคะ เพราะว่านิ่วในถุงน้ำดีเนี่ย มันสลายไม่ได้ แล้วมันสามารถอักเสบ และถ้ามันไม่อักเสบมันอาจจะหลุด ไปตรงท่อน้ำดีค่ะ ทำให้เราเนี่ย ติดเชื้อในกระแสเลือดได้ ซึ่งมันจะอันตรายนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้กับคนที่ตอนนี้อาจจะเป็นอยู่แล้วกำลังอยากจะตัดสินใจค่ะ ก็มันเจ็บช่วงแรกแต่ว่าร่างกายมันฟื้นฟูได้นะคะ ส่วนใครที่ ยังไม่เป็นค่ะ ดูแลสุขภาพด้วยนะคะ เพราะว่านิ่วในถุงน้ำดีอ่ะมันเกิดจากการย่อยไขมันค่ะ ก็แอลมีปัญหาเรื่องการย่อยมาตั้งแต่เด็ก ก็อาจจะทำให้ระบบการย่อยมันไม่ค่อยดี ฉะนั้นถ้าเกิดว่าใครกินมันเยอะ โดยเฉพาะมันจากเนื้อสัตว์ อาจจะทำให้เกิดนิ่วในถุงน้ำดีได้นะคะ ยังไงอย่าลืมดูแลตัวเองกันด้วยนะคะ เดี๋ยวเราจะต้องกลับบ้านไปดูปฏิกิริยาปันปัน
4 วันที่ไม่ได้เจอน้อง คิดถึงเหมือนกันค่ะ วันนี้ป๊าป๊ามามาบอกว่าตอนออกมารับปันปันบอกว่าปันปันยังมาด้วย ปันปันจะตามมานะคะ แต่ว่าเดี๋ยวตอนกลับบ้าน คงต้องค่อยๆ กลัวน้องกระโดด รับไม่ไหววิ่งไม่ได้ค่ะตอนนี้ เดี๋ยวต้องมารอดูกันว่าปันปันจะดีใจไหมหรือว่าจะขี้ฟอร์มหรือเปล่านะคะ ไปดูกันค่ะ